ลงเรียนคอร์ส Fxdreema แล้วเอาไปทำกำไรได้จริงหรือเปล่านะครับ จาก สองร้อย เนี่ยกลายเป็น สองพัน นะ หรือว่าจริงๆมันมีดีแค่ backtest นะครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นมาที่ backtest เลยนะฮะ ก็คือว่าไอเนี้ยเป็นผลการทดสอบนะครับของตัว EA นะที่พวกเรานะครับคนที่มาโรงเรียนหลายๆท่านที่มาโรงเรียนเนี่ยก็เสนอไอเดียนะครับต่างๆมามากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พวกเราก็พูดคุยกันนะครับ เพื่อที่เรานั้นจะสามารถทำกำไรในตลาดโลกได้นะ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการอันนี้หลังจากการ backtest นะครับ ก็คือว่าทุนอาจจะสักแค่ สองร้อย เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็สามารถทำกำไรได้ถึง สองพันห้าร้อย เหรียญนะฮะ ก็คือในระยะเวลาสักแค่แบบ สองสาม เดือนในการ backtest เท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าอันที่จริงแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะฮะในพอร์ตที่เราใช้เทคนิค EA ตัวนี้นะครับในการทำกำไรนะครับ ก็สามารถใช้ทุนน้อยนะครับ แล้วก็ทำกำไรเยอะๆได้เหมือนกันนะครับถ้าท่านดูกราฟนะ balance กับ Equity เนี่ยมันประมาณนี้เลยนะ ทุนประมาณ สองร้อย นะครับ แล้วก็ทำกำไรเนี่ยมาถึงแบบ สองพัน กว่าเลยทีเดียวนะ ทีนี้หลายท่านก็บอกว่าโอ้ย backtest มันก็คงจะได้แหละนะฮะ ไปคาดหวังอะไรกับ backtest หรือไปเอา backtest มาเป็นกะเกณฑ์อะไรไม่ได้หรอกนะฮะ ก็จริงส่วนหนึ่งนะฮะ แต่ว่าก็ไม่จริงทั้งหมดนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมก็ไม่ใช่เพียงแค่ backtest อย่างเดียวนะ ผมก็ forward test ให้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปดู forward test กันนะครับ คืออันเนี้ยผมไปเปิดนะครับ เปิด run ตัวนี้นะฮะ ก็คือตัว EA ที่ผม backtest ให้ดูนี่แหละนะครับ ก็คือตัว follow line นะครับตัว no ที พี สาม นะครับ ประมาณนี้นะ ก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็เอามา run ดูนะครับ ถ้าหลายท่านนะครับลองเล็งเข้ามา อันนี้บัญชีจริงนะฮะบัญชี real standard นะครับ ไม่ใช่บัญชีเซนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ผมก็ลงทุนไปที่ สองร้อย เหรียญนะครับ ประมาณ สองร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ จริงๆ แล้วเริ่มที่ สองร้อย เหรียญถ้วนนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าผมเก็บสั้นๆ ไปได้ หกสิบ เหรียญนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยกำไรหรือ equity ตอนนี้ที่เบิกได้เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนั่นแหละนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกๆไม้เนี่ยมันก็บวกนะฮะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อย สองร้อยสามสิบ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็อาจจะมีติดลบสักไม้หนึ่งนะ อันนี้เป็นความซนของผมเองนะฮะ ไปเปิดมือเข้าให้นะฮะ ก็ ก็ ก็เจ็บไปเนาะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ robot นะฮะ ตอนนี้มันก็เลยบวกมานะ แต่ว่าภาพรวมมันก็บวกมาประมาณอยู่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าเหรียญนะฮะ หรือประมาณเกือบเกือบ สี่หมื่น บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้ก็คือ หนึ่งพอร์ตนะฮะ ทีนี้ผมก็ลอง เอ๊ะ มันฟลุกหรือเปล่า มันบังเอิญหรือเปล่านะครับ ผมก็ไป run อีกหนึ่งพอร์ตนะครับ ผมก็ไปเปิด run อันนี้ก็บัญชีจริงเหมือนกัน แต่ว่าพอร์ตนี้เนี่ย เนื่องจากว่าผมก็อาจจะใช้ทุนเยอะหน่อยนะครับ ประมาณพันกว่าเหรียญนะฮะ ซึ่งผมก็ใช้ทุนประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็ยังบวกอยู่นะ ตอนนี้เนี่ยให้หลาย ๆ ท่านนะลองมองดูนะฮะ ก็บวกอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็มีไม้ที่บวกอยู่นะ ก็ราวๆนี้ก็ลองเล็งกันดูเนาะ ถ้าอันนี้ผมแคปในหน้าจอคอมมันก็อาจจะช้านิดนึงเออก็อาจจะเล็กนิดนึงนะขออภัยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็บวกอยู่นะสองพอร์ตก็ประมาณ สองพัน กว่าเหรียญหรือก็ประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะอันนี้ผมไม่ได้เอาบัญชี demo หรือบัญชี หลอกหลอกมาให้ดูนะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นบัญชี real นะครับ real สี่นะครับแล้วก็เป็นบัญชี standard ด้วยนะครับไม่ใช่บัญชีเซนใดๆทั้งสิ้นนะเป็นบัญชีจริงนะครับก็เป็นบัญชี real เลยนะแล้วก็ค่อนข้าง ที่จะทำกำไรได้พอสมควรนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิค EA นะฮะที่เราได้ช่วยกันนะครับช่วยกันสร้างช่วยกันพัฒนาขึ้นมานะครับ ทีนี้ถ้าท่านใดที่อยากได้นะครับเเราต้องทำยังไงนะครับ <laughs> ก็ก็ต้องขอสงวนสิทธิ์เอาไว้สำหรับผู้ที่มาลงเรียนจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าท่านใดที่มาลงเรียนในคอร์ส Fxdreema เนี่ยก็จะได้ใช้แล้วก็พูดคุยกันอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งหลักการนี้นะครับเราใช้หลักการไหนนะจริงๆมันเยอะมากนะเพราะว่าโครงสร้างที่เราเขียนเนี่ยเราก็เขียนออกมาประมาณนี้นะฮะก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมาลงเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์พวกลิงก์พวกอะไรเหล่านี้ให้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น EA อะไรก็ตามที่เราได้ create หรือเราได้สร้างกันขึ้นมานะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะอย่างโหลดโปรเจกต์นะฮะผมโหลดดูนะ EA พวกนี้สร้างเยอะมากนะครับถามว่ามันใช้ได้ทุกอันไหมมันใช้ได้ทุกอันนะครับมันอยู่ที่ว่าสั้นกลางยาวเทรด day trade เทรดรายชั่วโมงเทรดรายนาทีเทรดรายห้านาทีก็แล้วแต่สไตล์ของคุณนะผมก็ลองมาทุกระยะแล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมก็เทรดในหลายระยะด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำกำไรในหลายระยะด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็มาอธิบายสั้นๆนะมาเชิญชวนนะครับหรือมาขายของนั่นแหละนะฮะก็ขายกันไปตรงๆนี่แหละนะครับด้วยความจริงใจกับทุกท่านนะฮะอยากให้ทุกท่านนั้นมาลงเรียนในคอร์ส Fxdreema นะครับแล้วก็สร้าง EA สร้างนวัตกรรมเป็นของตัวคุณเองเพื่อไปหาเงินในตลาดโลกกันนะครับกับ เจไดMoney มีอะไรก็ปรึกษามีอะไรก็พูดคุยอยากได้เทคนิคไหนอันไหนทำได้ผมก็บอกอันไหนทำไม่ได้ผมก็อธิบายแล้วก็จะไปหาข้อมูลมาให้เช่นเดียวกันหวังว่าจะเจอกันในบทเรียนนะครับทุกๆท่านก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ